สำหรับทีมมียกกำลังสองของพวกเราประกอบไปด้วยนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นักศึกษาจากคณะวิทยาการจัดการ และนักศึกษาจากคณะครุศาสตร์ พวกเราบูรณาการความรู้แต่ละศาสตร์สาขาเข้าร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน การดำเนินโครงการร่วมกับธนาคารออมสิน พัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเกษตรกรคกมาศพัฒนาอำเภอเชียงคาน พัฒนาจากการนำปลานิลเลี้ยงในกระชังน้ำโขงมาผลิตปลาร้า เปลี่ยนเป็นปลานิลแดดเดียวไร้ก้าง และนำของเสียจากการผลิตปลานิลแดดเดียว มาพัฒนาเป็นน้ำพริกปลานิลโอเมก้าสาม และคองแคงกรอบปลานิล
กลุ่มเกษตรกรโคกมาศพัฒนานะครับ รับวัตถุดิบก็คือปลานิลสดๆจากเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลในกระชังแม่น้ำโขงของหมู่บ้าน เข้าสู่กระบวนการผลิตก็คือคัดสรรปลาที่ได้ขนาดเข้าสู่กระบวนการที่สะอาดถูกสุขอนามัยนะครับ โดยเฉพาะขั้นตอนการตากเราใช้โดมตากพลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ แล้วก็ควบคุมความชื้นได้ตามความเหมาะสมนะครับ อีกทั้งยังป้องกันมดและแมลงทำให้สินค้าที่ออกมาน่ารับประทานนะครับ สู่ขั้นตอนของการบรรจุภัณฑ์เรามีบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดแล้วก็สวยงามทันสมัย โดยการใช้ซีลสุญญากาศทำให้สามารถเก็บสินค้าไว้ได้นาน แล้วก็รสชาติไม่เปลี่ยนแปลง ตลาดของกลุ่มนะครับ เริ่มต้นจากตลาดชุมชนต่อด้วยตลาดกลุ่มเครือข่ายผู้รักสุขภาพ แล้วก็ขยายไปยังร้านค้า โรงแรม โรงพยาบาล โรงเรียน
การพัฒนาทางด้านบรรจุภัณฑ์และโลโก้ เราได้ออกแบบตามความต้องการของชุมชน โดยใช้โทนสีฟ้าที่เป็นความหมายของแม่น้ำโขง ใช้รูปของปลาที่เป็นวัตถุดิบหลักของผลิตภัณฑ์ และใช้รูปร่างของน้ำวนที่มาจากคำว่าคกจากหมู่บ้านคกมาศและบรรจุภัณฑ์ที่พัฒนาให้คงคุณภาพของสินค้าได้ทุกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นปลานิลแดดเดียวที่บรรจุในถุงสุญญากาศ น้ำพริกปลานิลที่บรรจุในกระปุกพลาสติกและกระปุกแก้ว และคองแคงกรอบปลานิลที่บรรจุในถุงซิปล็อก การพัฒนาทางด้านการตลาด การตลาดออนไลน์ เราสร้างเพจ Facebook คกมาศเพื่อให้ทางชุมชนได้ประชาสัมพันธ์สินค้าของชุมชนผ่านทางออนไลน์ ให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น การตลาดออฟไลน์ เราส่งเสริมให้ชุมชนจัดจำหน่ายสินค้าที่ถนนคนเดินเชียงคาน รวมทั้งส่งผลิตภัณฑ์เข้าสู่องค์กรทางภาครัฐ และหน่วยงานต่างๆ ภาคเอกชนที่มีความสนใจที่จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเกษตรกรคกมาศพัฒนา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเราร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนที่ว่าการอำเภอเชียงคาน หอการค้า และธนาคารออมสิน พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน แข่งขันกับตลาดได้อย่างกว้างขวาง สร้างรายได้ให้กับชุมชน และสร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่มเกษตรกรคกมาศพัฒนา
ทางกลุ่มนะครับก็มีการคิดพัฒนาทั้งคุณภาพแล้วก็บรรจุภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอีกทั้งยังคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ขยายฐานการผลิตสู่เกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับ เพื่อที่จะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ คนในชุมชนเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับ เป็นโครงการที่ดีมากครับตอบโจทย์ของชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินมราชภัฏเลยนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ